ประเทศไทยเป็นประเทศกสิกรรม ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่จึงมีอาชีพและรายได้ทางภาคการเกษตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำทรงน้อมนำแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสร้างความมั่นคงให้กับการพัฒนาแหล่งน้ำน้อยใหญ่ทั่วประเทศนำมาสู่แนวทางของการดำเนินงานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริการพัฒนาแหล่งน้ำในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อย่างมั่นคง
แต่ตามความจริง น้ำหรืออะไรทั้งหมดทุกอย่าง เป็นธรรมดาว่ามีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าเราใช้ดีๆก็เป็นทุนเป็นคุณ ถ้าเราใช้ไม่ดีก็เป็นโทษ จะค้านว่า เราไม่ได้ใช้ให้ น้ำ มาท่วมเรา ก็จริง แต่การที่น้ำมาท่วมเรา ก็เป็นความผิดของ คนเหมือนกัน บางทีควรจะ กักน้ำเอาไว้เพื่อจะใช้ก็ทิ้ง น้ำลงไป บางที ควรจะปล่อยน้ำออกมาก็กักเอาไว้ กักเอาไว้ไม่ใช่เฉพาะ ทำเขื่อนเก็บน้ำ แต่กักเอาไว้ ทำ ถนนก็ตาม ทำบ้านจัดสรรก็ตาม ทำโรงงานก็ตาม กั้นน้ำเอาไว้ ไม่ให้น้ำไหล ดังนั้นน้ำที่กักเอาไว้ก็ไปท่วมชาวบ้าน อันนี้ไม่ดี
จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรถึงความสำคัญของการบริหารจัดการน้ำในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยให้คลี่คลายในปีพุทธศักราช 2538 สะท้อนถึงพระปรีชาสามารถในด้านการบริหารจัดการน้ำได้เป็นที่ประจักษ์แก่มหาชนมาอย่างยาวนาน สถิตในฤทัยราชปราชญ์แห่งน้ำคือภาพในความทรงจำของปวงประสบกนิกรชาวไทย จากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนราษฎรเพื่อทอดพระเนตรสภาพปัญหาในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อพระองค์ทรงพบว่า ราษฎรประสบความเดือดร้อนเพราะขาดแคลนน้ำก็จะพระราชทานแนวพระราชดำริให้กับหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำ และเมื่อราษฎรต้องประสบปัญหาอุทกภัยจากปัญหาน้ำท่วม พระองค์ก็จะทรงศึกษาหาแนวทางการจัดการและวิธีการแก้ไขอย่างยั่งยืนพร้อมพระราชทานแนวคิดนั้นให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน แนวพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและการชลประทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแก่กรมชลประทานนั้น นับเป็นหัวใจสำคัญและถือเป็นแนวทางอันทรงคุณค่ายิ่งที่กรมชลประทานได้นำไปศึกษาพิจารณาและก่อสร้างโครงการในขนาดและประเภทต่างๆจนแล้วเสร็จก็เกิดเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีอยู่อย่างมากมายทั่วทุกภูมิภาคในปัจจุบัน
ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ก็ได้มีพระราชอัจฉริยภาพนะครับในการบริหารจัดการน้ำนะครับซึ่งกรมชลประทานก็ได้น้อมนำ มาปฏิบัติอยู่ ในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็หมายความว่าต้นน้ำเนี่ยก็ได้สร้างเขื่อนนะครับสร้างอ่างขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดเล็กครอบคลุมอยู่ทุกภูมิภาคนะครับยกตัวอย่างครับเช่น เขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนแควน้อย เขื่อนป่าสักอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือต้นน้ำที่เราสามารถเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนก็เป็นการตัดยอดน้ำนะครับแต่ส่วนกลางน้ำเนี่ยก็มีการหน่วงน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบกับราษฎรนะครับเช่นแก้มลิงเช่นประตูระบายน้ำต่างๆส่วนก็ปลายน้ำเราก็ระบายลงสู่ทะเลนะครับนี่ก็เป็นการลดผลกระทบ
และจากน้ำพระราชฤทัยและพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำของสมเด็จพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับราษฎรของพระองค์และพระราชทานพระบรมราโชบายเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดสร้างประโยชน์สุขแก่ราษฎรของพระองค์อย่างยั่งยืน ภาพที่เห็นนี้เห็นว่าท่านอธิบดีไปถวายรายงานในเรื่องอะไรนะคะ
ตรงนี้นะครับเป็นการรับเสด็จนะครับที่พระองค์ท่านเนี่ยไป เยี่ยมราษฎรนะครับที่ บ่อดินขาวนะครับที่อำเภอตาคลีเมื่อช่วงปลายปี 2563 นะครับจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณที่บ่อดินขาวเนี่ย ราษฎรในใกล้เคียงโครงการนะครับก็มีการปลูกผักปลูกพืชต่างๆนะครับแล้วก็มีการทดลองการใช้น้ำ ที่มี พืชใช้น้ำน้อยนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนี่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับที่พระองค์ได้มอบแนวทางให้กับกรมชลประทานนะครับ
ภาพแห่งความปลื้มปิติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีอันเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเป็นโครงการชลประทานแห่งแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอย่างเป็นทางการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจอันธำรงไว้เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรและพื้นแผ่นดินไทย ด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแนวทางแห่งพระราชดำริที่พระองค์ทรงสืบสานรักษาต่อยอดให้กับหน่วยงานและองค์กรที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการดูแลความมั่นคงทางด้านน้ำให้กับประเทศไทยได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปขยายผลต่อยอดเพื่อเอื้อประโยชน์สุขให้กับพื้นที่เกษตรกรรมไทยและน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างมั่นคงและเพียงพอตลอดปีสวัสดีค่ะ